ขอรูปก่อน พี่ถ่ายรูปด้วย
ว่าไง จ้าช่วยค่ะ
ทันเก็บภาพ ทันทันเก็บภาพพอดีเลย
พี่ชายมีไลน์ใครมามีไลน์ผู้กองไหม
ไลน์พี่ ไลน์พี่มนตรีอ่ะ
ครับส่งส่งให้พี่มาตีก็ได้
อ่าโอเคโอเค
ก็เลยอยู่บ้านนี้ครับ
แต่ยืนยันว่าไอ้รูปเนี่ยคือเป็นรูปพ่อเรา
ลูกคุณพ่อผมเองครับ
ครับผม อืม
อยู่ที่บ้านอันนี้เอากลับไปทำแล้วครับเอากลับไปไว้ที่บ้านแล้วเอาจุดธูป
ครับผม เชื่อไหมว่าพัดลมนี่มันหมุนเองได้เนี่ย
มันมันไม่น่าเป็นไปได้หรอกครับผมเกรงว่าน่าจะเป็นการอะไรอ่ะ จัดฉากอะไรมากกว่า
เออเนาะมันเป็นไปไม่ได้เนาะ
จะเป็นไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่า
อาจารย์อยู่มันหลังนี่กี่กี่ปีนะ
สิบกว่าปีครับที่นั่นสิบกว่าปีแล้วหลังนู้นอีกสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปี อ๋อครับ
อยู่มานานครับ
เขตพื้นที่นะครับได้ประสานงานกับทาง
จิตอาสา
จิตอาสาด้วยแล้วก็ให้นักการภารโรงด้วยนะครับมาช่วยกันพัฒนาพื้นที่ที่
ครับผม
บ้านพักครูที่ทิ้งร้างนะครับไม่มีผู้อยู่อาศัยเนี่ยทำให้เรียบร้อยแล้วก็
ครับผม
ส่วนการที่จะ ซ่อมแซมหรือรื้อถอนในกรณีที่ บ้านพักที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้เนี่ย ก็จะดำเนินการตามระเบียบต่อไปตอนนี้เราเราเช็คหมดแล้วว่าบ้านพักหลังไหนเป็นของโรงเรียนใดนะครับบางส่วน
ครับ กี่หลังครับผม
จำนวนทั้งหมด เดิมเลยมีทั้งหมดสามสิบแปดหลังนะครับแต่รื้อถอนไปแล้วประมาณสักสี่ห้าหลังนะครับตอนนี้มีผู้อยู่อาศัยก็สิบกว่าหลัง
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ